CuteCast Podcast CuteBoy
ก็พอยุคยุคนั้นต้องยอมรับว่าอ่า Streamer เฟื่องฟูจริงๆ จนทำให้แพลตฟอร์มอ่ะหลังจาก Twitch อ่าหลังจากเอาแรกๆตามทำอะไรแล้วเมื่อกี้มา YouTube Live ใช่ไหม
อ่า อ่า
YouTube เขาก็อยู่ของเขามาตลอดแหละเขาไม่ไม่ไม่มาเล่นเขาไม่มาเล่นสงครามปั่นประสาทหรือว่า
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
Money War อะไรพวกเนี้ยเขาอยู่ของเขาอยู่แล้ว
อ่ามานี่
เพียงแค่การมาของ Twitch มาทำในในไทยมันทำให้วงการมัน hype ขึ้น พอมัน hype ขึ้นเห็นตัวเลขชัดเจนว่ามีคนดูเท่าไหร่ มีคน stream เท่าไหร่เงี้ยมันก็เริ่มมีแพลตฟอร์มโผล่ขึ้นมา
อืม
ก็จะเป็นอ่า Facebook Live
Facebook Gaming
Facebook Gaming อ่าโทษโทษ Facebook Gaming ขึ้นมา
นีโม
Nimo
จากจีน
อ่า แล้วหลังจากนั้นมาก็จะเป็น Mixer Mixer ของ Microsoft ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่ะแป๊บหนึ่ง
มาแป๊บหนึ่งปีหรือ สอง ปี Mixer นี่เซ็นสองสองคนนะ เซ็นชาวเชากับนินจา
อ่า
ระดับพันล้านนะ ที่เราไฮไม่ให้ไม่ได้ไฮเฉพาะในไทยนะครับ ไทยเป็นส่วนหนึ่งของการไฮที่จริงทั่วโลกเลยครับในในไทยในไทยยุคที่ไฮอ่ะ
โตขึ้นหมด
คน top top โอเค อาจจะใกล้ตัวอย่างเงี้ย กีน พี่บอยไม่รู้ฮาร์ดล็อกเกอร์เขาอยู่เขาเข้ามา Twitch อยู่บางบางบางครั้งหลังๆพอหมดสัญญาเขาก็กลับไป YouTube
ฝั่งฝั่งแคส แต่ main หลักคือเนี่ยแบบ main main cast cast เกม
อ่า main cast เกมของบ้านเราเนี่ยหลัก
ไม่ได้ main live stream
อ่า หลักๆบ้านเราอย่างที่บอกเนี่ยก็จะเป็นรายชื่อประมาณนี้ที่แบบคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยเอ็ดวิน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยถ้าต่างประเทศที่ระดับโลกเลยแน่นอนอ่า
ไอ คิว ซี
เอ็กซ์ คิว ซี ตั้งแต่ยุควินเทจเลยนะ
แซมมิดวันจี
ซับบิทวันจีอันเนี้ยวินเทจ
มี
สุดละ
มีใครวะ
นินจาเช้าเรียกว่าเป็นยุคสร้างตัวนะ
อืม โอ้โห
รายชื่อที่พูดกล่าวมาเนี่ย
หลักแบบมูลค่าแล้วมีร้อยล้าน
คืออย่างที่เห็นนะบางคนก็เก็บเงินได้ดีมีบ้านมีรถมีอะไรกันกันพร้อมหมด อันนี้ก็คือแบบใครใครอยู่ถูกที่ถูกเวลา ก็คือมันเหมือนมันมันเปลี่ยนคนได้เลยอ่ะอย่างพี่บอยไม่รู้เนี่ยพี่จำได้เลยบอยมัน เล่น เอส เอฟ หนึ่ง แต่มัน stream แล้วมันไม่ค่อยมีคนดูนึกออกปะยุคนั้นอ่ะมัน
อืม
เอส เอฟ หนึ่งมันอาจจะเป็นช่วงแบบคนไม่ค่อยดูอ่ะแต่มีแข่งอยู่เรื่อยๆนะบอยก็มาปรึกษาอะไรเงี้ยพี่จำได้บอย stream YouTube คนดูยังไม่ถึงสิบคน
อืม
ก็แบบพี่ก็ให้คำปรึกษาเรื่อง setting เรื่องไงบอกว่าบอยมันต้องหาเกมต้องหาจังหวะว่าอะไรเงี้ยหาเกมที่เล่นแล้วแบบมีคนดูมากกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็บอยก็หายไป พร้อมกับสักพักมา <laughs> ไอ้บอยมันมากับ Dead by Daylight ล่ะใครไปรู้ว่าบอย เอส เอฟ หนึ่งแชมป์แชมป์ประเทศอ่ะบอยปืนทองเนี้ยแม่งมา Dead by Daylight คนดูเป็นหมื่นเลย
เกมมันเข้า
มันเปลี่ยนชีวิตได้เลย
เกมมันเข้าถึงง่ายวะ
เออตอนนั้นตอนนั้นใครไม่เล่นบ้าง Dead by Daylight ไม่เล่นก็ดูอ่ะพี่อ่ะหนึ่งไม่เล่นแต่พี่ดู
แมสมาก
ไอ้เชี่ยบอยแม่งจุกเก่งที่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
พี่เอกยังเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะหนึ่งเกมถ้าคนนั้นถูกที่ถูกเวลามันพลิกชีวิตได้เลยพลิกพี่บอย
คือถ้าถ้า recap พี่บาสนิดนึงอ่ะคือ
เออ
ตอนที่เราดูพี่เอกตอนแรกอะอย่างเมื่อกี้มุมผมกับพี่บาร์ก็คือแบบเราดูเพื่อเอ้ยสนุกบันเทิงหรือแบบดูเพื่อเอาเนื้อเรื่องดูการเล่นของเขาวิธีการใช่ไหมแต่พอมาดูวันเนี้ยคือต้องบอกว่าพอมันเป็นเกมไม่ได้ edit อะเป็นเกมแบบเนี้ยแบบเล่นแบบ competition อะมันต้องแข่ง
เราจะเห็นว่าอ่า
อ่ะมันต้องใช้แบบเขาเรียกนะแบบความโปรเจ
อยากจะดูเก่ง
เออดูเก่งดูเก่งต้องต้องต้องเก่งแบบเก่งไปเลยอะไรเงี้ยแล้วแล้วเกมพวกเนี้ยมันก็จริงๆมีหลายเกมที่ต้องเล่นแบบเอาชนะเอาชนะเอาต่อราวอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งอย่างพี่บอสก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบเฮ้ยเปรียบเล่นไปไลฟ์แล้วพื้นฐานแค่เป็นคนเล่นเกมเก่งอยู่แล้ว
อ่าดูเก่งอะไรอย่างเงี้ย เก่งไปเลย อ่า
แต่แค่ผิดเกมแต่พอเปลี่ยนเกมปุ๊บจากคนดูสิบไปเป็นหมื่นอ่ะ
อ่า
เออคือมันมันแค่นี้เลยแล้วก็ผมเชื่อว่าคนดูอ่ะก็เติบโตไปพร้อมกับคนเล่นเหมือนเหมือน
ใช่ครับใช่
เหมือนเขาอ่ะเริ่มเริ่มเข้าใจเริ่มหัด suggest เริ่มวิเคราะห์ได้ว่าแบบการดูไลฟ์อ่ะถ้าเราเห็นว่าคนนี้เก่งอ่ะคือมันจะเห็นเลยว่าเก่งอ่ะเพราะมันเพราะมันไม่มีการตัดต่อใดๆ
เก่งจริง
edit อะไรเลยอะไรเงี้ยเออมันก็เลยทำให้แบบโอ้โหยิ่งยิ่งดูยิ่งแบบรู้สึกเข้าไปอีกว่าแบบโหอันนี้แม่งเก่งแม่งเก่งแม่งเก่งเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
อ่า ยุคยุคแรกยุคของ
เออ
Streamer แรกๆจะเป็นอย่างนั้นจะดูแบบส่วนมากคนจะมาดูคนคนเก่ง
เออเก่งแบบเก่งที่กู
เก่งเลย
เก่งที่กูหาดูไม่ได้
เก่งจัดเลยอะไรเงี้ยแล้วหลังๆมามันจะเริ่มละมันจะเริ่มพอพอพอ Streamer มันก็เติบโตวงการมันเติบโตไปว่ามันก็เริ่มมีแยก category เยอะละ
เริ่มมีความวาไรตี้นิดนึง
วาไรตี้
comedy นิดหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อ่า มีความ
มี hard talk อะไรเงี้ยอ่ะ
อ่า hard hard talk มีสนุกอ่ะอย่างพี่เองอ่ะจะเป็นสายแบบเล่นไม่เก่งแต่แต่เล่นเล่นแบบฮา
อ่า อ่า
อะไรเงี้ยมันจะเริ่มมันจะมีเริ่มแยกมา
อืม
มันก็เป็นปกติของวงการเนาะมันเริ่มพอพอวงการมันโตมันก็จะเริ่มมีหลายแขนงมากขึ้น
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วพอโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นอ่ะแขนงที่มันกลับมาเป็น meta นะตอนนี้อ่ะมันกลายเป็นนั่งดูดูคนนั่งดูแข่ง Watch Party พี่ยังพูดถึงก็ <laughs> มึงงงไหม
โอ้อันเนี้ยผมก็
คืออันนี้งงมากยัง
ผมแม่งผมแม่งงงมาก
ยังคุยกับจ๊อบใช่ไหมมันมาถึงจุดนี้ได้ไงวะยุคนี้อะ
ทำไมกูทำไมกูต้องดูแข่ง
ยุควาโล
ทำไมต้องนั่งดูแข่งไก่บัตวะแล้วคนดูหมื่นคนเนี้ย
แต่ก่อนแต่ก่อนเรานั่งดูพี่เอกเล่นเกม
อ่า
แล้วก็มายุคที่ว่าเรานั่งดู
คนเก่ง
คนเก่ง
ที่แม่งเก่งเก่ง
เล่นเกมให้เราดูตอนนี้เรานั่งดูคนเก่งคนเดิมนั่นแหละแต่เขาไม่ได้เล่นเกมนะเขานั่งดูแข่งเกม
ให้มึงดู
ให้มึงดูไอ้ Inception นะคือแบบงงไหม
ทั้งทั้งที่กูก็เปิดช่องหลักดูได้ละ
เออ
เออแต่กูจะดูกับมึงอะเอา
คือตอนเนี้ย meta มันเป็นอย่างนี้แล้วทุกแทบทุกเกมนะแทบทุกเกมผมไม่ทราบว่าเพราะอะไรเหมือนกันแต่ต้องยอมรับว่ามันคือความเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้ในมุมที่ผมอาจขอแวะนิดนึงผมผมผมไม่ได้พูดว่าผมแบบ bias นะแต่ผมแรกๆก็มีคิดว่าแบบไอ้เชี่ยมันง่ายไปปะวะอะไรเงี้ยใช่ป่ะน่าจะมีคิดเอ้ยมันง่ายปะวะแบบ
เหมือนกัน ตอนพี่มาเปิดใจ
เออ
กูดูช่องพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยนี่คนสนิทมากไงพี่แบบพี่เอ๋ยเวลาคุยกับแกก็สนุกอยู่แล้วอะกูไม่ได้รู้สึกว่ากูก็เลยไปดูช่องไอ้บูมบูมบุรพานั่งดูแม่งดู
โอ้
Watch Party ไอ้ยังไม่สนุกไอ้
ใช่ไหม
แม่งก็ด่าให้กูฟังว่ะ
เนี่ยมันเป็นความรู้สึกอย่างเงี้ยต้องอธิมันอธิบายไม่ถูกจนกว่าแบบจะได้ดูมันเหมือนเราเหมือนเรามีมีเพื่อนดูเพิ่มอ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเออจากจากตอนแรกที่คนจะดู
ใช่ใช่
official ก็กลายเป็นมาดูอันนี้แทน
มันโลกมันหมุนไวมากมันที่ที่เราพูดมาเนี่ยมันผ่านมาแบบอ่ะสิบปีอะตอนแรก
เออไทม์ไลน์แม่ง
ตอนแรกเราเล่นเกมเอง ไม่ให้ใครดูใช่ป่ะ อ่า มาอยู่ในยุคพี่เอกเลลี่แคปนะพี่เอก
Record
record พี่เอกพี่เบพี่ออยเนี่ย record ให้เราดูว่าเขาเล่นยังไง
เออ
แล้วสักพักหนึ่ง ก็จะเป็นยุคที่ว่า live stream เล่นให้ดูสดๆเราก็จะดูเนี่ยพี่พวกนี้พี่บอยพี่กีนเล่นสดๆให้ดูว่าเป็นยังไง
เฮ้ยแม่งเก่งจริงว่ะแม่งเก่งจริงของจริง
อ่า
อ่า
ณตอนนี้ พี่บอยพี่แทนพี่กีนอ่ะ มานั่งดูแข่งแล้วมึงดูเขานั่งดูเขานั่งดูอีกทีหนึ่งงงไหม
เออ
อ่า
นั่นแหละ
นั่นแหละมัน Inception
มันขนาดไหนก็ถึงขั้นต้องมีการจ้างมีการอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
เดี๋ยวนี้มีการจ้างเป็นรูปธรรมนะ
ให้ดู watch party
ให้ให้มาดู watch อันนี้สิ่งที่เราพูดถึงเมื่อกี้คือเป็น watch party แล้วนะฮะ
ตอนแรกเขาเรียกคนแรกเขาเรียก restream restream ก็เหมือนมาว่า
อ่าอ่าอ่า
อยากให้ อยากได้ commu ของช่องนี้ที่แบบ คนดูเยอะเพื่อจะเป็นการขยายฐานของการแข่งขันของตัวเราเองให้คนดูเยอะเพิ่มขึ้นเหมือนได้เหมือนได้
ครับ อ่าอ่า
audience ได้แต่ target มากขึ้น
ใช่
หลังๆมาใช้เขา watch party เพราะว่ามันเหมือนแบบดูร่วมกันแล้วจริงๆอะไม่ได้แบบดูแบบไร้ความรู้สึกอะแบบแค่มาดูเอาช่องเอาฐานแต่ตอนนี้คือแบบ
อืม
คนเลือกดู watch party จากช่องช่องนั้นเพราะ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 เป็นคนนั้นเออ
ใช่ใช่ใช่ อย่าง อ่าอย่างอย่างช่องพี่เอ๋ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นสไตล์พี่เอ๋ยเขาจะเป็นนักแข่งเก่าที่ อ่ามี อายุระดับหนึ่งละวัยวุฒิระดับหนึ่งละเขาก็จะวิเคราะห์ดีแต่ส่วนมากเขาจะผิดอันนี้คือเสน่ห์ของพี่เอ๋ย
เออ อืม
สิบคู่ผิดเก้าอะไรเงี้ยเนี่ยหรอปะ ช่องบัส ซัวบัสเงี้ยอ่าแน่นอน hard talk หน่อย
โอ้โห
ยิงแต่อะไรก็จะมีเลยคือจะเป็นสไตล์นั้นเนี่ยหรอปะบูมก็จะ hard นิดนึงแต่บูมพี่อะชอบบูมบูมบูมจะฮาเนี่ยหรอปะจะเป็นสไตล์บูมมันเล่นอะเนี่ยหรอปะบูมมันด้วยความเป็น pro player ด้วยแล้วมันมีความเป็น entertain ครึ่งครึ่งอ่ะเนี่ยหรอปะมันก็มีความฮาของมันข้ามมาอย่าลืมลาเคลนะครับ Dota ทูเนี่ยกูกดเข้าไปดูลาเคลอยู่ กูไม่นึกเลยว่าไอ้เบสเนี่ยมันสุขุมมากเลยตอนที่เป็น
พูดน้อยมาก
พูดน้อยมากดูอะไรสักอย่างแล้วแม่งหลุดดอลเลนเจอร์แม่งลุกมา ดอลเลนเจอร์ดอลเลนเจอร์เลยไอ้ ไปแบบนี้แล้วคือแต่แต่สนุกนะพี่ชอบนะพี่ชอบ
เหมือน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 คนมาดูเรา entertain อะ
เออแต่เบสมันก็จะแบบ มันเป็น pro player ระดับโปรแล้วอ่ะคือแบบมันมัน มันได้เปรียบอ่ะมันได้เปรียบในเรื่อง
เข้าใจ อ่า
in game อ่ะแต่พอมันเสริมเรื่องความ entertain เข้าไปคือ
ออกจาก safe zone มา
คือจบเลยคือแบบไอ้เบสอย่างนี้มึงอันเนี้ยกลมกล่อมสนุกแล้วใครด่ามันไม่ได้ด้วยด่าได้อะแม่งสวน
เออ
<laughs> คือมันไม่ติ๋มอ่ะ
แล้วมันถึงเวลาของเราแล้วพี่
เออ มันชกหมดอ่ะ
มันถึงเวลาของเราแล้วปะ
โอ้ยมึงรอทำดิ
ผมว่าพี่อะดูได้เว้ยพี่ทำอะ
ดูได้กูเอาความรู้ไหนมาทำอย่างเงี้ย
โอ้โหมันต้องมีความรู้เอาทีแค่อย่างอย่างไอ้บัสดูได้
เนี่ยเนี่ยเห็นปะที่เราอธิบายมา meta มันเปลี่ยนอะ
เออ
มันคือ stream เหมือนกันแต่แต่มันมันเปลี่ยนรูปแบบไปแบบมันไวนะ
แต่ไม่ใช่ว่าตัว top ก่อนไม่อยู่นะหมายถึงว่าอ่ะอย่างผมเห็นกายหงิกก็ยัง
ยังอยู่
stream อยู่ที่เป็นอาขาอาวีกิจงายหรือแบบพี่เอกก็ยัง stream อยู่แล้วก็อ่ะจีจีลุงไนท์อย่างเงี้ยก็ยัง stream คนดูสามสี่พันนะเอ็กบินก็ยัง stream อยู่ จี ดี เอ อะไรเงี้ยคือแบบก็ยังอยู่แต่เพียงแต่ว่าไอ้ Watch Party เนี่ยมันกระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่แต่แต่สิ่งหนึ่งนะผมที่มองว่าพอพอ
เออ
meta Watch Party มันกระโดดขึ้นมาเนี่ยอ่า Streamer หน้าใหม่มันออกมาน้อยอะความรู้สึกพี่อะ
อ่าใช่
นึกออกปะ
อาจจะด้วยความที่ gap มันห่างด้วยพี่ gap มันห่างหมายถึงว่าตัวเลขของ Watch Party มันสูงจริงๆมันแอบแอบอย่างผมเห็นมีน้องๆอย่างอย่างอ่ะพี่ทีมเงี้ยครูอะทารอนอะที่แข่งโรแลนด์หรือว่าน้องๆอย่างเทสไววายพิมมี่เงี้ยเขาไม่ได้ stream เป็นอาชีพเพราะเขาอะ main แข่งเป็นหลักใช่ไหมแต่ถ้าเขาอยู่จังหวะว่างเขามา stream อะก็คนดูสองพันสามพันนะโอ้ก็เยอะอยู่อะไรเงี้ย
มันมีเรื่องอะไรให้เล่าไงเขาคน insight ที่จริงครูเงี้ยมันก็เหมือนไตร
อ่า
อาร์ วี ใช่ป่ะ
ใช่
ไตรมาใครจะคิดว่าไตรมันจะแต่งคอสเพย์มาเลยอะไอ้เหี้ยนึกออกป่ะ ที่จริงอ่ะพี่พี่ใกล้ชิดกับไตรกับเบสพวกนี้อยู่แล้วอ่ะบีหนูอะไรเงี้ยเห็นมันนิ่งๆนะเงียบๆอ่ะคือมันหลุดทุกคนหลุดทุกตัวจริงๆตอนอยู่ด้วยกันที่โรงแรมมันหลุดแบบหลุดกระจายอ่ะเออแต่แบบ look เขาดูแบบเงียบๆแต่ทำทำอย่างเงี้ยโอเคพี่พี่ชอบอยู่แล้วพี่ชอบอะไรที่มันแบบ
เป็นตัวเองแหละ
เออเป็นตัวเองแล้วมันสามารถอ่าเข้าถึงได้คนสามารถรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันไม่ใช่โค้ชไตที่แบบไอ้เหี้ยโค้ชเอียรีนาอะไรเงี้ยแต่
เออได้แชมป์คุณต้องมาขึมขึม
มึงก็มาหลุดหน้ากล้องได้เหมือนกันนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่สิ่งหนึ่งที่มองพี่มองว่า
วิชาการเยอะอะไรเงี้ยอ่า
meta มันเปลี่ยนได้ขนาดเนี้ยอันนี้พี่วิเคราะห์นะมันคือการเข้ามาของของแพลตฟอร์มแนวตั้ง แพลตฟอร์มสั้นนะ
อืม
นึกออกปะมันทำให้ มันทำให้ คนมันแบบ คนมันจดจ่ออะไรที่มันยาวๆน้อยลง
อือฮึ
ถ้ามันไม่ใช่ watch party ครับว่าคนไม่ค่อยดู live stream ยาวๆอ่ะสักเท่าไหร่แล้วอันนี้อันนี้มุมมองพี่เองนะ
มันก็เหมือน disrupt วงการแหละนิดนึงแหละ
ใช่ใช่นิดนึง รวมถึงตัวพี่เองด้วยพี่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันกลายเป็นพี่อ่ะตอนนี้พี่ก็จะดูแนวตั้งสั้นๆเยอะ
เป็นคลิปสั้น
เยอะแล้วก็เพิ่งมารู้ตัวก็คือมามา check up ตัวเองว่าทุกวันนี้กูดู live stream ใครได้นานหรือเปล่า
อืม
ไม่ ถ้าไม่ใช่แข่ง
อ่าอ่าใช่
เผลอๆหลังๆเนี่ยแข่งกูยังดู short เลย
เออดูสรุปเอา
ดูสรุปเนี่ยหรอปะบางทีเราอ่ะต้องมา check up ตัวเองเว้ยพี่ก็ไม่รู้ตัวว่า
โลกมันเปลี่ยนอะ
โลกมันเปลี่ยนอ่ะ ไม่กี่วันพี่เพิ่งแชร์ว่ายุคพี่อ่ะแม่งเป็นยุคที่แบบได้เปรียบหรือว่าหรือว่าซวยอะไรไม่รู้คือแบบอยู่ยุคเปลี่ยนถ่ายอ่ะว่าแบบเห็น
ครบทุก generation
เห็นตั้งแต่อนาล็อกเห็นตั้งแต่เทปยันมาวิดีโอเป็นแผ่นซีดีเป็นแผ่นแบบเล็กๆจนไม่มีแผ่นเป็นสตรีมมิ่งอยู่ในอากาศนึกออกปะเนี่ยช่วงชีวิตพี่อ่ะยี่สามสิบปีเนี้ยมันมันเร็วมาก
อ่า ชอบพูดอยู่วัยรุ่นยุคแปดศูนย์
มันเร็วมันเร็วจริงๆเออมันอีโวทุกอย่างบางถ้าใครปรับตัวไม่ทันก็คือตกรถอ่ะ
อีโวแบบ อีโวทุกอย่าง อย่างยุคผมอะเกิดมาแบบเทคเสร็จมันก็ไปปลายแล้วอะเออมาแบบซีดีนี่คือซีดีเห็นเยอะแล้วสักพักไม่แผ่นดีแล้วแบบเอ้าสักพักไม่ไปโฟร์แชร์
อืม
<laughs> คือมันเร็วกว่านั้นละเออ
อ่ะมันมันเร็วมันเร็ว
แต่ของพี่คือมันมีก่อนหน้านั้นอีกที่มันแบบอยู่นานๆใช่ไหมเออ
ใช่ นั่นนั่นนั่นก็ทำให้คนที่แบบ อาจจะทัน Streamer ยุคแรกยุคกลางหรือว่ายุคณตอนเนี้ยลองดูแล้วกันเนาะอันนี้มันเป็นแบบ
เราอาจจะไม่ได้พูดเรื่องแบบฮาร์ดแวร์เขาแบร์เยอะหรือเรื่องแบบ how how to หรือแบบ know how เพราะว่าจุดนี้มันหาได้แบบทุกคน
ช้อน
stream ไปหมดแล้วเปิด
เอ ไอ เอ ไอ
เปิดแล้ว โอ บี เอส โอ บี เอส Streamlabs
เออ
มันเปิดโอ้แป๊บเดียวเป็นหมดแล้วนี่ใคร stream เป็นเว็บแคมก็หาง่าย
ใช่แล้ว
คอมสเปคสามสี่หมื่นก็ stream ได้
เราเข้าถึงได้ง่าย
อ่าใช่ใช่ใช่
เข้าถึงฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะฮะ
อ่าแต่ว่าอันนี้ผมก่อนที่จะไปแบบช่วงท้ายแล้วผมอยากรู้พี่บาสว่า วันนี้พี่บาสนับว่า Streamer เป็นอาชีพได้หรือยังเพราะมันมีช่วงที่แบบหาตัวเองอยู่นานแล้วก็ ขึ้นก็ขึ้นสุดเลยแล้วก็มีคนที่ยังอยากจะเป็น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 แล้วก็เข้าใจว่ามันง่ายมันเยอะมันได้เงินเยอะมันมั่นคงแล้ววันนี้ล่ะมันมั่นคงไหมเพราะว่าการให้สัญญา contract มันอาจจะไม่ได้มีเท่าเมื่อก่อนแล้วด้วยเออ
พี่พี่พี่ยังมองว่า Streamer สามารถเป็นอาชีพได้ถ้าถ้าคนคนนั้นเนี่ย มีรายได้ที่เขาเรียกว่าอะไรมากพอใน tier ที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อะไรเงี้ย
อือฮึ
อันนี้ก็ได้อันนี้ต้องต้องมองตัวเองออกก่อนนะครับ มันก็จะมีแน่นอนมันมีฐานพีระมิดมียอดพีระมิดนะเนาะ อ่ะถ้าถามถ้าถามพี่บอยพี่บอยในยุคที่ร่างทองอ่ะดูแลได้ไหมล่ะได้ดิเพื่อนพี่มองว่าในยุคนี้ต้องมองตัวเองให้ออกก่อนครับว่าสามารถไปต่อได้ไหม
ผมว่าผมว่าจริงๆอ่ะสองสามหมื่นอ่ะคือ ขั้นต่ำนะเป็น range ที่ ถ้าเทียบงานประจำกับความอิสระนะครับทางความคิดอ่ะแล้วก็ ช่วงเวลาในการทำงานอ่ะ บวกกับความชอบผมว่าจริงๆมันเป็นเป็นโอเคเป็นเรื่องที่โอเคแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่ายุคนั้นอ่ะต้องเราเปรียบอย่าเอายุคนี้ไปเปรียบเทียบยุคนั้น
ใช่
ยุคนั้นมันดันขึ้นไปไกลแบบหลักแสนหลักล้าน
ยุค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 นั้นคือ
เออ
ใครๆก็มีเงินเดือน
อ่าใช่มันเป็นเรื่องง่าย
อ่า ยุคนั้นใครๆก็มีเงินเดือนตอนนั้นอ่ะสมมตินะพี่พี่ให้พี่เดาด้วยอ่ะสมมติ Twitch ตอนนั้นมีประมาณสองร้อยเล่มสัญญาถ้ารวมกับยุคที่นีโม่มาตีด้วย Facebook Gaming มาตีด้วยพี่เชื่อว่า หนึ่งพัน คนที่เป็น Streamer
ห้าร้อยถึงหนึ่งพันมีเงินเดือนหมด
มีเงินเดือนหมดเลย
ใช่
กลับกันนะตอนเนี้ย พี่ว่าถึงร้อยไหม
ไม่ถึงด้วยในไทยทั้งหมดนะ
ไม่ถึงร้อยที่มีเงินเดือน
อืม
กับแพลตฟอร์มนะฮะมันมันปรับกันพี่ว่าถ้าถามพี่หน้าตอนเนี้ยเป็นอาชีพได้ไหม อยู่ที่ว่า ถ้าเป็นตัวท็อปอะเป็นอาชีพได้แต่ว่าถ้าคุณเป็นเป็น tier กลางหรือล่างเนี่ยคุณมองตัวเองให้ออกก่อนพอพอคุณมองออกปุ๊บคุณจะเข้าใจตัวเองละคุณก็ต้องทำงานอื่นเสริมไปด้วย
ใช่ใช่อย่างนี้แบบ
เป็นมันเดี๋ยวนี้ มันมี job สอง job สามมันเยอะนึกออกปะยุคนี้เด็กเด็กยุคนี้มันเก่ง
ทำแบบคอนเทนต์ทำ
ใช่ใช่ใช่
ไลฟ์สไตล์ทำ TikTok ด้วยอะไรเงี้ยเออมันมันอาจจะไม่จบอย่างเดียว
ต้องต้องต้องไปในรูปแบบนั้นดีกว่า
ต้องปรับตัว
ต้องปรับตัวอย่างที่บอกว่าโลกมันหมุนไวมาก
เพราะจริงๆอ่ะจะบอกความได้เปรียบของการเป็น Streamer คือคุณใช้เวลากับมันไม่ได้เยอะแล้วก็คุณไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไร
ต้อง
คือเอาไว้คือฟรีสไตล์มากกว่างานประจำ routine อยู่แล้วแหละมีความอิสระนะเพราะนั้นยังไงคุณก็น่าจะไม่จบที่ job เดียวเพราะถ้าคุณจะฝากความหวังไว้ที่
ใช่
Streamer วันละแปดชั่วโมงแล้วคุณคิดว่าคุณจะต้องได้เป็นกอบเป็นกำแสนสองแสนเท่ามาก่อนผมว่าอันนี้น่าจะ
แต่ก็เห็นเห็นใจน้องๆยุคนี้ที่อยากเป็น
ไม่แนะนำ
Streamer นะถ้าถ้าถ้าให้พี่มามองมองยุคนี้ถ้าพี่มาสตาร์ทยุคนี้ก็ยากเหมือนกันที่จริงที่จริงน้องๆยุคนี้เป็นแรงแรงบันดาลใจพี่นะ
ยังไง
พี่จะชอบคนเก่งเว้ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนเก่งยุคไหนพี่ชอบหมดเลยอย่างบาง อย่างแต่ก่อนพี่ทำ อ่ายังทำออฟฟิศอยู่อ่าเอพิเซแลนหรือว่าซุปอย่างเงี้ย
ครับ
คนที่แบบตัดต่อเก่งอะไรเงี้ยอย่างยุคแรกๆพวกตัดต่อเก่งมา มาจากอ่าเรียนฟิล์มมกรุงเทพอะไรเงี้ยพี่ลากเก้าอี้ไปนั่งข้างๆเลยนะดูแม่งเกรดสี
อืม
ดูมันทำยังไงวะอะไรเงี้ยคือพี่อาจจะ ให้ราคากับคนที่แบบไอ้เหี้ยคนมึงเก่งด้านเนี้ย
เราเห็นเรารู้อะ
เออมึงเก่งด้านเนี้ยมึงเก่งด้านเนี้ยคือพี่จะชอบมากเลยคือพี่จะลด gap เลยว่าเฮ้ยพี่โง่มากเลย
เรา no ego อะ
พี่อยากรู้อ่ะพี่อยากรู้แม่งทำยังไงคือพี่ทำไม่เป็นอ่ะเออ พี่ใช้แต่ Sony Vegas
โซเวกัส Premiere Pro
อะไรเงี้ยแล้วมา Premiere Pro
อันนี้มาดาวินชี
มา DaVinci ไอ้เหี้ยมึงมึงลากเหี้ยอะไรเนี่ยลากมานี่อันนี้ลากมานี่ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยมันง่ายยังวะอะไรอ่ะคือมันอ่าพี่ว่าเด็กยุคนี้เป็นแรงบันดาลใจของพี่แบบพี่ชอบดูคนเก่ง ทำงานชอบดูคนเก่ง ทำอะไรที่เขาชอบ มันตั้งแต่มันตั้งแต่ที่เราเราให้อ่า Save Planet มาเล่นน่ะแล้วแบบวงอ่ะเขาก็นั่งคุยกับเราอ้อมไมค์นะว่าพี่ แต่ก่อนพี่เป็นไอดอลผมมากเลยผมดูคลิปพี่ตลอดเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพี่ก็พูดย้อนกลับไปกับน้องๆในวงว่า เออตอนเนี้ยน้องเป็นไอดอลพี่บ้างละพี่ก็แบบเหมือนแลกกันอะ
คือเวลาเราดูใครที่เขาทำอะไรแล้วแบบสุดอ่ะมันเราเน็ตหนึ่ง passion อ่ะเออแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราก็หลงไหลเนาะจริงๆมันดีหมดแหละไม่จำว่าเป็น Streamer แล้วกันจริงๆทุกทุกอาชีพทุก role อ่ะแต่อย่างอย่างอันนี้พูดแบบปัจจุบันแล้วผมจะคุยบาสเรื่อง เดี๋ยวพี่สิงห์อ่ะอายุแบบ อายุก็แบบพอๆพี่บาสนะ
ดูไปยังตอนหนึ่ง
ดูแล้ว
ดูแล้ว
เนี่ยผมบอกให้น้องๆมันดูอ่ะมันไม่
โอเค
get ไงตอนแรกอ่ะ
เว้ยดูต้องย้อนดูตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วไปหมู่บ้านกินคนอะไรพวกเนี้ยดู
อันนี้คือมันแบบ คนบ้าชัด
ถ้าถามว่า
โอ้โห
พวกพี่อ่ะถามว่าเคี่ยวไหมตอนนั้นอ่ะพี่บอกจ๊อบเลยว่ากูคนเดียวกูทำได้ทุกอย่าง
เออ
มันเลยทำให้พี่ประสาทแดกไงว่าพี่ป่วยซึมเศร้าก็รู้อยู่ใช่ป่ะคือ
เราคิดเยอะอะเก็บทุกอย่าง
ทำไมมึงทำไม่ได้วะ
เออ
กูทำได้หมดนะเว้ยนึกออกปะคือพี่แกบอกพี่เคยพูดแล้วว่าตอนที่พี่ทำงาน
อืม
ออฟฟิศเนี่ยกูโคตรเก่งเลย ไม่ได้อวยตัวเองนะกูเก่งจริงอ่ะ
จ้างพนักงาน คนคนเดียว
คนเดียวพี่เอา
เข้าพนักงานสามคนอะ
พี่ได้หมดอ่ะแต่ตอนนั้นโอเคมันก็ทำให้
เออ
mindset แบบนั้นมันแบบมันมันย้อนกลับมาทำให้เรามีการแพงนะตอนแรก
กินเราแหละเยอะอยู่เออ
เออกัดกินพี่ไปค่อนข้างเยอะว่าแบบ ไปแบบทำไมมึงทำไม่ได้วะ ทำไมมึงทำไม่ได้วะมันทำให้พี่แบบแย่เนอะวะพอหลังๆมาเออพอเริ่มเราเริ่มปล่อยวางเราเริ่มรู้สึกโอเคมันจะเริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็น perfectionist มากๆที่อ่ะแต่หลังๆมาพี่ไม่ค่อย
ใช่
perfect ละเพราะว่าพอ perfect แล้วประสาทแดกแต่จ๊อบอะทันอยู่
เออ
ทันอยู่ช่วงที่น้องๆ CuteBoy ไม่น่าทันไม่ไม่เห็นพี่ร่างแบบร่างทองอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าตัวเราเองก็ยังหาแรงบันดาลใจในการทำนู่นนี่นั่นแหละนะครับอย่าหยุดเพราะว่าอย่างที่บอกโลกมันก็ใหม่มันเร็วแล้วก็น้องๆก็ มาเร็ว
เชื่อเชื่อว่าเด็กยุคนี้เก่งเก่งกว่า
เออ เก่ง
ถ้าถ้าวัดกันปอนต่อปอนยุคต่อยุคอ่ะพี่ว่ายุคนี้เก่งกว่าพี่เก่งกว่าเราอีก
ใช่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 
แล้วก็ความไฮบริดในตัวเองน่าจะเยอะ
เออ
เหมือนมันวนกลับมา
ยืดหยุ่นเยอะอะ
เออมันวน ยุคเราคืออ่ะยุคพี่เก่งอ่ะต้องเก่งหลายอย่างนะแล้วพอมาสักพักเราต้องเป็นเลิศด้านนี้ถึงจะแบบเป็น specialist ด้านนี้นะแล้วตอนนี้มันวนกลับมาแล้วว่าคนคนหนึงแม่งต้องทำหลายอย่างเพราะว่าบางบางทีมี หนึ่ง job สอง job สาม job ในตัวในคนเดียวกันในหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยตอนเนี้ยอาชีพมันจะเป็นอย่างนี้ละ
อืม
เด็กวัยรุ่นยุคนี้นะเงินอยู่ในบนท้องฟ้าอย่างที่เขาบอกอยู่ใน cloud คุณก็แค่ manage เวลา manage ตัวเองให้ได้ไม่กระทบต่องานหลัก
ใช่ อ่า
งานรองอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละก็แรงบันดาลใจครับฝากด้วยครับจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้จะเป็น pro player ก็น่ะไปนู่นน่ะซาอุ <laughs> เออลองดูนะมีมีหลายโอกาสเชื่อว่าน้องๆน่าจะแบบผลักดันตัวเองได้สบายๆนะยุคนี้แล้วก็หา know how knowledge ได้เยอะนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มแบบอยากให้คุยเรื่องสารนั้นสารนู้นสารนี้แต่ว่าทิ้งท้ายไว้นิดนึงฮะขอ Streamer ในดวงใจ อี พี นี้สัก อี พี นี้
คนเดียวเลยเนาะเอาง่ายง่ายดิคนเดียวเลย
ไปถือว่าทางบ้านอะเมนมานะแต่ว่าเอาของเราได้ไหมของเรา ยากวะ
ยากอ่ะมัน <laughs> พอบอกว่าเอาแค่คนเดียวนะคืออุตส่าห์ตัดง่ายแล้วนะพอมาปุ๊บ ยากทีนี้คือมันเป็นช่วงเวลา
กูโยนที่บ้านไปเลยกูยังนึกไม่ออกเลย
เนี่ยวะ มันเป็นช่วงเวลา ถ้าเป็นเป็นเป็นวาที่พี่อิน ไอ อาร์ แอล หน่อยอ่ะพี่จะชอบจินนิตี้
อ่า
จินนิตี้ก็จะเป็นคนเกาหลี
สายท่องเที่ยว ไออาร์
ทวิชอ่าเป็นเจ้าแม่
แอล
ไอ อาร์ แอล อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ถ้าเกมอ่ะ ที่จริงพี่ชอบ Doctor Disrespect มาก
อ๋อเออเออ
ถ้าเขาไม่ดราม่า
เออแต่เขาหายไปแล้วเนาะ
มันฮาเขาฮาเขาใส่แว่นเล่นแบบอะไรอย่างเงี้ย
แต่พวกช่วงหนึ่งผมก็ดูเขาบ่อยอินอยู่
มันมันสนุกมันสนุกพี่จะไม่ค่อยชอบดูคนเก่งเพราะว่าเห็นคนเก่งมาเยอะละเนอะวะคนเก่งวางเป้าอะไรเงี้ยมันจะว้าวอะไรเงี้ย
มันมีช่วงหนึ่งมันมันมีเยอะแล้วกัน
เออมันมีเยอะมันเยอะไอ้นี่ก็เก่ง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 แต่ด็อกเตอร์มาปุ๊บแม่งมาฮาเลย เนอะวะ
เออ
ให้พี่เลือกพี่เลือกสองคน จินิตี้กับด็อกเตอร์ดิสเปค
อืม ตรงผมเลือกไม่ได้
เยอะอันนี้มันดูเยอะ
เออมันมันแบบมันชอบคนละแบบอะ
อ่าใจว่ามันพอบอกว่าเลือกเลือกมาหนึ่งแม่งเลือกยาก
แล้วพอโตขึ้นก็แบบไปดูสายคอนเทนต์อื่นๆเกมเกมนี่คือแบบเหมือนเหมือนผมจะอยู่วงการเกมนะแต่ว่าเล่นเกมมาก่อนแต่ว่าพอช่วงแบบสิบปีให้หลังอะเอาจริงดูดูวงการเกมน้อยหมายถึงว่ายังพากอยู่ยังดูแข่งอยู่แต่ว่า อินกับอย่างอื่นมากกว่าเออธุรกิจเอยเนี่ยท่องเที่ยวเอยอะไรเงี้ย
อ่า ก็ดูอย่างอื่น
ใช่ใช่ใช่ครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้ฝากด้วยแล้วกัน
สรุปว่าเลือกไม่ได้ ก็
คนดูคนดู
คนดูเลือกมาแล้วกัน
สนุกสนุกฮะก็นั่นแหละฝากด้วยครับ อี พี
ครับ
ได้มีแล้วสิบสามสิบสี่
ถือว่าถือว่า Streamer ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งก็ยังได้แต่ท้ายสุดอะอยู่ที่การปรับตัวเนาะ
เออ ใช่ต้องปรับตัว
ทุกอย่างมันมีการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นงานเป็นทุกสายงาน อย่าง
มีจังหวะของมันมีขาขึ้นมีขาลง
เออ อย่างที่เราพูดใน อี พี นี้อะ Streamer แค่ประมาณสิบ สิบปีเนาะ มันมันหมุนมันหมุนมาขนาดนี้แล้วอะมันหมุนมาขนาดอย่างที่พี่บอกอะ
มันเปลี่ยนเร็วมาก
นั่งดูเขานั่งดูเขาเล่นนั่งดูเขานั่งดูแข่ง เนี่ยหรอปะมันกลายเป็นเนี่ยหลังจากนี้มันจะยังไงอีกเนี่ย
ใช่ใช่
มันมันจะไปทางไหนอะมันเราไม่รู้เลย แต่น้องๆหรือว่าคนที่ดูอะถ้ายังรักในสาย Streamer อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นสาย organize ที่จะต้องเตรียมตัวที่จะต้องก้าวไปข้างหน้าให้เหนือกว่าคู่แข่งให้เหนือกว่าคนอื่นเนี่ยก็ต้องดูเทรนด์ให้ไวแล้วก็
ปรับตัวให้เร็ว
ปรับตัวให้ไวเพราะว่ามันมันไวจริงๆไวมาก
ใช่ครับ ฝากด้วยประมาณนี้นะแล้วก็อย่าลืมนี่ฮะคอลเลคชันนายอีท
ๆนาย
ใครใครแบบมีน้องๆเล็กๆ หรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยน่าจะน่าจะชอบใช่ครับ หวังว่าหวังว่านะ แล้วก็ใส่แฟชั่นก็ใส่ได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหานะจ๊ะ ฝากด้วยแล้วกันครับผม อี พี หน้าจะเป็นอะไร ใดๆ ยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับผม อี พี สิบสาม สิบสี่ อาจจะได้ไปถ่ายที่น่านมั้งไม่รู้พูด
มา จะเอาหมดฝนนะปลายฝนดิปลายฝนไป
เออนั่นแหละ ไม่เดี๋ยวไปแก๊งพร้อมเพื่อนพี่อะเขานัดกันอยู่จะไป
โอ้อย่ากันนัดกันหลายปีแล้วไม่มาสักที
โอเค ไปก่อนครับผม อี พี นี้ฮะเอาได้ครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย